โอ้เดินออกมาเที่ยวบรรยากาศครับพี่น้อง เขาเดินขึ้นจากน้ำมาเที่ยว ตัวใหญ่น่าดู นะครับ ตัวเงินตัวทองขึ้นมาเที่ยว บนบกเขาชอบมา เล่นกับแมวนี่ครับ น้องแมวก็วิ่งตามแล้ว นะครับ เขาจะขึ้นมา เล่นกับแมวหรืออะไรไม่แน่ใจพี่น้องครับ ทุกคน น้องแมวเขาก็นั่งนะครับ ตัวเงินตัวทองขึ้นมาน้องแมวเขาเห็นน้องแมวเขาเลยขึ้นมาเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ น้องแมวนั่งอยู่ตรงนี้ไปแล้วครับ แอบขึ้นไปข้างหลังแล้ว เขาจะไปขึ้นแอบหลังหรือเปล่านะครับ แมวชะเง้อชะเง้อตามแล้วครับ เขาไปโผล่ขึ้นฝั่งโน้นครับ น้องตัวเงินตัวทองกับน้องแมวครับ โผล่หัวฝั่งโน้นนะ ไปแล้วครับ ลงน้ำไปเรียบร้อยแล้วครับถ้า ผมไม่มาเขาเขาคงจะขึ้นมาหาแมวแหละครับ มาบ่อยมากครับตัวนี้ครับ น้องแมวนั่งอยู่เลยครับ ถ้าผมไม่อยู่น่าจะขึ้นมาอีกครับพี่น้องครับ บรรยากาศริมคลองเอาเก็บบรรยากาศริมคลองมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม